ที่จะอุบัติเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตได้ ตายแล้วก็จะไปสู่สุคตินะครับ จะเป็นผู้ดี เอาละครับ อันนี้คือรูปแบบการจัดงานบุญผะเหวดนะครับ ม่วนซื่นโฮแซว ครับ โดยวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ด
ทดสอบ ทดสอบ อันนี้คือขบวนแห่กระหลอน 2500 ย้อนยุค พูดอ่ะ อุ้ย จะเป็นสวรรค์ครับ โดยวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ด สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์นะครับ กระทรวงวัฒนธรรม โอ้ 2500 เพิ่นเต้นจังซี่บ่คือ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพคะ ด้วยพระมหาบารมีแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ บันดาลให้พสกนิกรไทยทั่วหน้า ได้รับประโยชน์สุขและความร่มเย็นใต้ร่มแห่งพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ จนถึงแผ่นดินแห่งพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว